สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
Future-forward approach to railway technology is unveiled by CRRC's new energy locomotives launch
CRRC เปิดตัวหัว รถจักรที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า และพลังงานไฮโดรเจน
to offer the world a new solution to green,
7 คัน ที่จะมาแทนรถไฟที่ใช้
low-carbon development in rail transport.
เครื่องยนต์สันดาป รองประธาน CRRC Group กล่าวว่า รถไฟชุดนี้สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลง
Utilizing three types:
ที่สำคัญ
diesel engine plus power battery,
ไปสู่การใช้พลังงาน สะอาด
power battery only,
โดยตอนนี้มีพลังงานที่ใช้
and hydrogen fuel cell.
3 ประเภท คือเครื่องยนต์ดีเซลบวกพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้า 100% และพลังงานไฮโดรเจน 100% ขณะที่ประธาน CRRC ต้าเหลียนกล่าวว่า การใช้พลังงานสะอาดในการเดินรถ นี้เป็นไปตามเป้าหมาย
The power battery and hydrogen fuel cell locomotives can achieve zero emissions.
ในการลดการปล่อยคาร์บอน สูงสุด ภายในปี 2030 และบรรลุ ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2060 เครื่องยนต์พลังงานไฟฟ้าและพลังไฮโดรเจน
Each power battery locomotive reduces its carbon footprint by 94.2% over its 30-year service life,
สามารถปล่อยมลพิษเป็นศูนย์
eliminating 4,076 tons of carbon emissions.
รถไฟแต่ละขบวนช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง
That's equivalent to the CO2 absorbed by 1 million trees annually.
94% ตลอดอายุการใช้งาน 30 ปี หัวหน้าวิศวกรของ National Railway Administration กล่าวว่า
Under current policies, all outdated railway internal combustion locomotives will be phased out starting in 2027,
CRRC มีแผนจะ เปลี่ยนรถไฟ เครื่องยนต์สันดาปเป็นรถไฟเครื่องยนต์ไฮบริ ดทั้งหมดภายในเวลา
with a complete withdrawal by 2035,
10 ปี และ นอกจากตลาดในประเทศแล้ว
replacing nearly 10,000 of these old engines
หลายประเทศยังต้องการ
with new energy models will significantly boost.
เปลี่ยนหัวรถจักรเครื่องยนต์ สันดาปเป็นหัวรถจักรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเช่นกัน รองเอกอัครราชทูตแอฟริกาใต้ประจำประเทศจีนกล่าวว่าแอฟริกาใต้กำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
Energy locomotives
ซึ่งรถไฟพลังงานสะอาดจะช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน
Insiders note that Chinese railway locomotives
China Railway ระบุ ว่า จนถึงสิ้นปีที่ผ่านมามี
evolving through enter a new era with the development of new energy models.
รถไฟ 21,400 ขบวนทั่วประเทศ โดยเป็นรถไฟเครื่องยนต์สันดาป
CGTN,
7,300 ขบวน
Beijing.
คิดเป็น 34% ของรถไฟทั้งหมด